อันนี้ทุเรียนเก่ ไว้ไม่ได้แล้วเน่าแล้วต้องปอก เชื่อม ทำทุเรียนเชื่อม เนื้ออย่างนี้ไม่มีสุก เมื่อเราทุเรียนไม่บาย เม็ดดำไม่รู้จะทำยังไงแต่แต่ไม่สุก ดูไหม เนื้อเป็นหิน เนื้อเป็นหินเนื้อเป็นหินต้องเชื่อม ทุเรียนไม่ไม่ค่อยดี เนื้อเป็นหินเนื้อแข็ง ตามหลักต้องสุกแล้ว เม็ดดำมาก เนื้อแข็งเนื้อแข็งมาก แปลกๆไม่เคยเจอทุเรียนนี้ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ ไว้ก็ไม่สุก เชื่อมไม่ใช่ว่าเชื่อม อย่าไปเชื่อมนะจ๊ะ อย่าไปเชื่อมนะคะ ทุเรียนแช่น้ำปูนใสเดี๋ยวเราไปล้างนะไปล้างน้ำอีกครั้ง แช่ไว้หลายชั่วโมงละสามชั่วโมงได้ อันนี้น้ำตาลเราไปเชื่อมกันเลย ไปเชื่อมทุเรียน ใส่น้ำ น้ำตาลนี้ประมาณสามขีด ทุเรียนนี้ประมาณเจ็ดขีดไม่ถึงกิโล ใช้น้ำตาลสามขีด เคี่ยวน้ำตาลให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ทุเรียน มาเชื่อมทุเรียนกันจ้า เดือดแล้วใส่ทุเรียน ทำทุเรียนเชื่อมเนาะ เชื่อมกับน้ำตาลปี๊บด้วย ไอ้ทุเรียนลูกนี้เป็นหินไม่สุกไว้ไงก็ไม่สุกมันเป็นหิน ไม่เคยเจอเหมือนกันทุเรียนเป็นหินนี่ เม็ด เม็ดเม็ดมันนะเมล็ดมันนะ ดำนะ ตอนผ่าตอนผ่า เดี๋ยว ตอนผ่าถ้าใครดูตั้งแต่คลิปตั้งแต่ผ่า จะเห็นเนาะ ว่าเมล็ดมันดำมากแล้วมันแก่มากแล้วแต่มันไม่สุกอะ่ะ ฉันจะไม่สุก จะไม่ยอมสุกให้ทานอ่ะ ได้แล้วจ้าเดี๋ยวฝาปิดนะ สีสวยแล้วรอสักพักก็ได้จ้ะ นี่ก็สุกแล้วแต่ให้น้ำแห้งซะก่อน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำกะทิราดนะคะ จะไม่เละเพราะเราแช่ น้ำปูนใสเนาะไม่เละเลยไม่เละ แต่ถ้าไม่แช่น้ำปูนใสมันเละ เละตุ้มเป๊ะ ทุเรียนเชื่อมก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากๆรสชาติดีมาก ถ้าเราแช่น้ำปูนใสแล้วมันจะไม่เละมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราราดนมสดนะใส่นมสด เอาราดเลย เป็นเงาเพราะนั้นพอ เนื้อเยอะเฮ้ย น่ากินมากเลยอ่ะ ชิมดูอร่อยไหม ไม่เละเลยทำอย่างนี้ไม่เละเลย ร่อยไหม
อืม
ร่อยมากแม่กินไปประเดี๋ยวร่อย
อร่อย อร่อยมาก
น้ำตาลนี่ร่อยกันแหละ น้ำตาลตัวนี้ร่อยจริงๆลูกค้าติดไปแล้วอร่อยมากเหนียวหนึบ เหนียวหนึบเหนียวหนึบอร่อยมากๆ ไม่เละด้วยทำอย่างนี้ไม่เละจ้ะ เอาแม่โป้งไปห้าโป้งอ่ะอร่อยมาก